สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ มีเลขเด่นเลขดังเลขแม่นๆหลายสำนักมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการนำเสนอตัวเลข เพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ดวงเศรษฐี บนเด่นหนึ่งวิ่งเงินล้านนะคะ ชุดสามตัว หางเดียวเจ็ดหกหนึ่งนะคะ ดวงเศรษฐีล่างเจ็ดวิ่งเงินล้านนะคะ ชุดสองตัวหางเดียวเจ็ดเก้านะคะ มังกรทองบนวิ่งแปดตัวเดียว ชุดสามตัวบนหางเดียว หก แปดห้านะคะ ชุดสองตัวบนแปดหนึ่ง แปดสี่นะคะ มังกรทองล่างวิ่งห้าตัวเดียว ชุดสองตัวล่าง ห้าสี่ ห้าเก้า ห้าเจ็ดนะคะ ใบเตย วี ไอ พี วิ่งบนตัวเดียวศูนย์นะคะ ชุดสามตัวบน เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้านะคะ ใบเตย วี ไอ พี วิ่งล่างสองตัวเดียวนะคะ ชุดสองตัวล่าง สองแปด สองเก้านะคะ หวยพญานาคบนวิ่งสองตัวเดียว ชุดสามตัวบน แปดสองสอง แปดสองสาม ชุดสองตัวบน สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่นะคะ หวยพญานาคล่างวิ่งล่างตัวเดียวหกนะคะ ชุดสองตัวล่างหกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกหกนะคะ เลขพศเก่าเลขพศใหม่น่าลุ้นนะคะ ยังไม่เคยออกเลยนะคะเลขพศเก่าเลขพศใหม่ เลขหกหก เลขเอ่อพศหกห้าพศหกหกนะคะ หวยเหนือเมฆเด่นบนห้าตัวเดียวนะคะชุดสามตัวบนหางเดียว หนึ่งห้าเก้านะคะ หวยเหนือเมฆเด่นล่างสี่ตัวเดียวนะคะ ชุดสองตัวล่างหางเดียวแปดสี่นะคะ เทพทันใจ วี ไอ พี บนเด่นเก้าตัวเดียวนะคะชุดสองตัวบน เก้าสี่ เก้าเจ็ด ชุดสามตัวบน ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าเจ็ดนะคะ เทพทันใจ วี ไอ พี ล่างเด่นวิ่งล่างตัวเดียวศูนย์นะคะ ชุดสองตัวล่างหนึ่งศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะ งามเลิศวิ่งบนตัวเดียวหกนะคะ ชุดสามตัวบนหางเดียวห้าหกหกนะคะชุดสองตัวบนหกห้า หกหกนะคะ เลขพศเก่าเลขพศใหม่นะคะ น่าลุ้นนะคะยังไม่เคยออกนะคะ ยังไม่เคยออกหวยไทยนะคะเลขพศเก่าเลขพศใหม่นะคะ งามเลิศล่าง วิ่งแปดตัวเดียว ชุดสองตัวล่าง แปดหนึ่ง แปดห้านะคะ ชัวบนวิ่งบนตัวเดียวสี่นะคะ ชุดสามตัวบนหางเดียว เจ็ดหกสี่ ชุดสองตัวบนห้าสี่ หกสี่นะคะ ชัวล่างวิ่งล่างตัวเดียวหกนะคะ ชุดสองตัวล่างหกแปด หกเก้านะคะ ชี้ขาดบนวิ่งบนตัวเดียวหนึ่งนะคะ ชุดสามตัวบนหางเดียวสองหนึ่งสี่ ชุดสองตัวบน หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะคะ ชี้ขาล่าง ชี้ล่างวิ่งล่างตัวเดียวเก้านะคะ ชุดสองตัวล่างเก้าห้า เก้าเจ็ดนะคะ อาจารย์ช้าง วี ไอ พี บนวิ่งแปดตัวเดียวนะคะ ชุดสามตัวบนหกศูนย์แปด หกสองแปดนะคะ อาจารย์ช้าง วี ไอ พี ล่างวิ่งล่างตัวเดียวห้านะคะ ชุดสองตัวล่าง ห้าแปด ห้าเก้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ หากพูดผิดพลาดประการใดหรือมีเสียงแทรกเข้ามาในคลิปวิดีโอต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel ถูกหวยรวยๆเฮงๆทุกท่านนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกนี้นะคะ